สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ <laughs> ได้กลับมาพูดคำนี้แล้วนะอะไรที่เราหายไปไม่ใช่เราสิอะไรที่ผมหายไปสี่เดือนนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าผมเนี่ยย้ายไปลงคลิปในเพจ Facebook นะครับแล้วตอนนี้ผมก็ว่าผมจะมาลงใน YouTube ด้วยนะครับก็จะจัดสรรเวลาให้มันดีมากขึ้นนะนะวันนี้นะครับก็เลยเป็นคลิปแรกของสี่เดือนไว้แล้วก็เป็นเกมที่คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็ต่างเรียกร้องนะครับก็คือ SCP สามศูนย์ศูนย์แปด นั่นเองนะครับก็หายไปสี่เดือนไม่รู้ว่าเขามีอัปเดตอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับวันนี้เราก็เลยจะมาลองเล่นลองดูกันแล้วกันนะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมใน TikTok ด้วยนะครับที่ตามมาหลายคนบอกว่า TikTok เนี่ยมันเป็นเอ่อ TikTok ปลอมนะครับไม่ใช่ TikTok ผมซึ่งก็มีหลายอันนะครับที่เป็นของปลอมแต่ว่าของจริงเนี่ยก็คือ PIGCEL นะครับ underscore official นะครับอันนั้นคือของจริงนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ
เออ
เซิร์ฟเวอร์ที่เราสุ่มเข้ามานะครับก็คืนแรกก็คือหมอกลงเลยนะ <laughs> นาฬิกาที่เคยแบบเคยยังซื้อไว้ก็คือยังยังอยู่นะครับมีอยู่สองทีสองทีกว่าก็คือจะไฟดับใช่ไหมอ่ะแล้วคือเข้ามาทีไม่รู้จะทำอะไรเลยวะเฮ้ยแต่ก็โชคดีนะครับที่เราเกิดมาตรงนี้เกิดมาตรงตรงเออเขาเรียกว่าอะไรนะชั้นวางของอื้อแค่คำว่าชั้นวางของนี่คือเดินคิดอย่างนานพี่บ้าแล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดผม energy มันดูน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอืมเพิ่งจะหายจากการป่วยนะครับ <laughs> คือแบบมาเปิดแบบคลิปแรกในรอบสี่เดือนก็คือป่วยมาเลยโอเคเอ่อผมจะวิ่งหาแชลงไว้คุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังหาอยู่เนี่ยมันคืออะไรคือแชลงนั่นเองนะครับกดตัว T กดตัว T เพื่อ mark waypoint อ่ายังจำได้ว่ะไม่เล่นสี่เดือนคือยังจำได้ผมจะ mark ตรงนี้เป็น H แล้วกันนะครับเพื่อที่จะเอ่อรับรู้ว่าตรงเนี้ยคือจุดสร้างบ้านของเรานะแล้วเดี๋ยวก็จะวิ่งไปหาอาหารก่อนนะครับเราจะยังเฮ้ยนี่ไงแชลงยกได้ยังสี่เดือนผ่านไป <laughs> สี่เดือนผ่านไปก็ยังขึ้นคำว่า no พี่ว่าโอเคผมขอไปหาอาหารก่อนแล้วกันนะตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือหาอาหารยังไงล่ะอ่าเจอเลยครับคุณผู้ชมไหลที่วิ่งมาอย่างนานกดเอ้ยไม่ใช่กดตัว E กดตัว F อ่าตัว E นี่มันยกของเอาพิซซ่ามาครับแล้วก็เปิดกระเป๋ามันตัวอะไรนะไม่ใช่ตัว B เปิดกระเป๋าไม่ใช่ตัว T เดี๋ยวเปิดกระเป๋าตัวอะไรวะ Z คือซูม C คือนั่งผมขอผมขอเรียนรู้ปุ่มก่อนนะ H H คือผิวปากอ่ากระเป๋าคือตัว G โอเคแหมลืมลืมไปหมดเลย <laughs> ลืมไปหมดทุกอย่างอ๋ออ๋อตรงนี้ยังมีอีกตรงนี้ยังมีอีกตรงนี้ยังมีอีกตอนนี้เหลือเวลาทั้งหมดอีกสามสิบวินาทีครับเราเจ้านี่ไปติดที่บ้านแล้วด้วยดีกว่าอ่ามาถอดได้นะเผื่อคุณผู้ชมคนไหนไม่รู้นะครับเอาเจ้านี่มาติดที่บ้านเฮ้ยตรงนี้มีมีไฟเส้นด้วยโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านต่อจาก คนนี้แล้วกันครับ คืออย่าเพิ่งเรียกว่าบ้านนะเอาเอาแบบเอาเป็นข้อก่อน สลับแกน สลับแกน อันนี้อ่ายังไม่ลืมยังไม่ลืมว่ะยังไม่ลืมแต่ว่ามันอาจจะหงุดหงิดใจคุณผู้ชมหน่อยนะครับเพราะว่ามัน มันไม่คล่องเหมือนเดิมไงมันไม่คล่องเมื่อสี่เดือนที่แล้ว อุ้ย อย่าละ บ้านยังไม่เสร็จด้วย แต่ความโชคร้ายในความโชคดีนะครับก็คือคืนนี้เป็นคืนที่สิบหก SCP มันก็ยังมีไม่มากนะพนักงาน พูดว่ามีไม่มากพักเดียวคือแม่งมาจากไหนไม่รู้ แย่ละ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ อย่าเห็นขอร้องอย่าเห็น โอเคตอนนี้มันกำลังมึนอยู่ ไม่มันไม่ควรที่จะ มีเยอะไม่ใช่หรอวะคืนนี้ เอาไฟมาริวโอเคอุ้ยอ๋อไม่มันมาแล้วไม่อย่าพึ่ง เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบ้านยังไม่เสร็จเลยโอเคติดไว้นี้ดวงนึง คือคือคอกเรายังไม่เสร็จเลยวุ้ย ผมยังจำสูตรเดิมในการทำเป็นประตูบ้านได้เว้ยก็คือว่ามันวางไว้แคบๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วตอนออกตอนเข้าคือเราตะแคงแบบนี้ อ่า เป็นไงคือยังจำได้ยังจำได้อยู่คือถ้าเกิดเราสร้างแบบเป็นรูเราเดินตรงออกไปได้เนี่ยคือพนักงานมันเข้าได้ไงแต่ว่าเราสร้างแบบตะแคงแบบนี้พนักงานมันไม่สามารถเข้าได้เว้ยคุณผู้ชม โอเคเฮ้ยอันนี้ก็เอามาก่อนที่อย่าเดินไกล เอามาแปะเป็นหลังคาแล้วกันนะ สำหรับคอนเทนต์ของคลิปในวันนี้นะครับก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะแค่เข้ามาดูว่าระหว่างสี่เดือนที่ผมหายไปเนี่ยมันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับ เอ่อจะว่าไปแล้วก็คิดถึงตอนนั้นนะครับที่เรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้แทบทุกวันเลยนะ โอเค ไปวันนี้อ่าคือมีทั้งคอนเทนต์ไปเล่นอีก map หนึ่งนะครับที่มีบอส แต่ map นี้รู้สึกว่ามันจะไม่มีใช่ใช่ map นี้มันไม่มีบอสนะครับคือบอสมันต้องไปเล่นอีก map หนึ่งเว้ย เออมันชื่อ SCP สี่หนึ่งสองหนึ่ง หรือเปล่าวะ น่าใช่นะโอเค คุณผู้ชมคิดว่าแสงในบ้านเราเนี่ยมันจ้าเกินไปไหมคือรู้สึกเหมือนว่ามันสว่างเกินไปเลยนะเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากให้ตาคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับจากแสงสีฟ้าที่มาจากพวกจอก็อย่าลืมใช้แว่นกรองแสง Ophtus แว่นที่ทำมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะมาพร้อมขาแว่นสุดบางเบาทำจากวัสดุโนวาอัลเทมบิดได้ไม่งอไม่หักแสงจากจอเป็นอันตรายต่อดวงตาใครจ้องจอนานๆต้องมีเอาไว้เลยนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Ophtus ใส่โค้ด PIGCEL ลดได้หนึ่งร้อยบาทด้วยนะคลิปแรกในรอบสี่เดือนกูก็กลับมาขายของซะเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยนี่เสียอ๋อไม่ ไม่ไม่ไม่บ้านบ้านยังไม่เสร็จเดี๋ยว drop ไม่ได้วะ โอเคแป๊บนึงเราลากมันออกมาไกลบ้านตอนนี้มันอาจจะมืดหน่อยนะเว้ยคุณผู้ชมขออภัยด้วย ขออภัยขออภัยเฮ้ยจะสว่างแล้ว สี่วิสามวิ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งมันก็คือยาเว้ยซึ่งเรายังหาไม่ได้เลย เอ่อหมุนแกนสีแดงโอเค ตอนนี้บ้านของเราก็ ติดอีกสองแผ่นก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่อันนี้อุตส่าห์เอามาวันนี้เอาแปะไว้หน้าบ้านนะครับ เรียบร้อยนี่บ้านของเรานะครับกลับมาในรอบสี่เดือนนี่คือได้บ้านแบบรูหนูนะ <laughs> ปกคลิปในคลิปนี้นะครับถ่ายเป็นรูปโคบาไหมเหมือนเหมือนแบบคลิปสุดท้ายไลฟ์สุดท้ายก่อนที่จะหายไปสี่เดือนไงแล้วก็ใส่เทคนะครับว่ากลับมาในรอบสี่เดือนก็ยังยกไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> เอานี้ดีกว่านะ โอเคเราเราไปเอาไม้พาเลทมาอีกหนึ่งอัน แล้วเราก็จัดไฟเนี่ยให้มันเป็นระบบระเบียบนะในการ ที่เหมาะกับการเป็นห้องนอนนะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อเอาไว้ตรงไหนดีวะ เออเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่าแล้วก็เอานี้ออกแทนครับ แล้วก็ที่นอนครับมาวางตรง นี้ อ่าแบบนี้โอเคชั้นบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นอนของเราไว้คุณผู้ชม แล้วก็ไปเอาอาหารเนี่ยมากองกองกองไว้เลย คือผมจะไม่แต่งบ้านมากนะครับผมจะเน้นสำรวจแล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้นะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่เบื่อ SCP สามศูนย์แปด นะครับก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคือผมจะไม่เล่นเกมนี้อยู่เกมเดียวแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว <laughs> อ่าเอ้ยตรงนี้มีมุมเฟอร์นิเจอร์พอดีเลยนี่เราเอาพวกนี้ไปตกแต่งในบ้านหน่อยดีกว่า สำหรับมุมนั่งเล่นนะครับก็จะเอาเป็นมุมนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมว่ามันกำลังเหมาะ อ่ะแล้วก็วาง ทีวีนะครับ ไปหนึ่ง เรียบร้อย ถูกปะถูกนะครับ โอเคกดเปิดได้อันนี้ก็โซฟา สำหรับอยู่หนึ่งคนไง ใกล้ไปปะวะ โอเคไม่ใกล้แหละเพราะถ้าเกิดไกลกว่านี้คือเดี๋ยวมันจะกินพื้นที่อื่นๆของในบ้านเราไปนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะไปทำก็คือไปหาอาหารและยามาให้มันได้มากที่สุดเว้ยคือคลิปในวันนี้นะครับมันไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับถือว่ามันเป็นคลิปเปิดในการที่ผมนั้นกลับมาลงคลิปใน YouTube แล้วกันนะครับนะ <laughs> แต่ว่าในเพจ Facebook นะครับลงทุกวันนะครับคุณผู้ชมฝากด้วยนะเฮ้ยเจอแล้ว นี่ไง มานี่ มานี่ได้มากี่กล่องได้มาประมาณไฟจะดับแล้วชิบหายแล้วไง อาหาร อาหารยังไม่ได้หาเลยไม่เจอโรงอาหารเลยนะครับ คือพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยก็อยากได้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เพิ่ม energy เยอะมากเว้ยคือ game pass ของการที่มีนาฬิกาดูเนี่ยคือคือมันดีมากเว้ยซื้อมาแค่สิบ Robux เองมั้งถ้าจำไม่ผิดคืออยู่ตลอดชีพเลยนะครับ <laughs> โอเคไฟดับพอดี เราเอานี้ขึ้นมาแล้วก็ drop ตอนนี้ข้อของเราก็เสร็จเรียบร้อย ไม่มีใครทำอันตรายเราได้แล้วเว้ยแต่ว่าผมจะไป หาอาหารต่อตอนคืนแล้วกันนะ เพราะไม่งั้นนะครับถ้ารอตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อเกินไปไง
A few minutes later.
อ่าในที่สุดนะครับผมเจอศูนย์อาหารไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชม คือมันตั้งอยู่นี้นี่เองโอเคเดี๋ยว mark waypoint ไว้อีกอันหนึ่งเป็นตัว F นะครับ มีน้ำด้วยนะครับโอเคเก็บมาเก็บมาให้หมด โซดงโซดานะครับ Energy ทุกอย่างสำคัญหมดพิซซ่าพิซซ่าเอาเอามาน้อยๆก็พอเพราะว่า เน้นแฮมเบอร์เกอร์เน้นพวกอาหารที่มันบวกเยอะดีกว่าเออฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้มี meatball สวยอันนี้ก็บวกเยอะนะครับ แล้วก็ กล้วยกล้วยแอปเปิลนี่ก็บวกเยอะจำได้อยู่ ผมจะเอาอาหารนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ drop ไว้อย่างนี้แล้วกันนะเผื่อว่าตอนที่ผมออกไปเนี่ยแล้วมีคนเขากำลังวิ่งหนี SCP มานะครับ <laughs> เขาจะเข้ามาอาศัยบ้านหลังนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาไปนะเพราะว่ามีทั้งที่นอนนะครับแล้วก็ห้องแบบแน่นหนานะครับแล้วก็อาหารพร้อมเลย แต่หวังว่าเขาจะเข้าบ้านเป็นเฮ้ยนี่ไง เพื่อน เอ้า เพื่อนมึงเข้าจากข้างหลังได้ไงอะ เอ้า <laughs> เพื่อนทำอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยว ปิดเออ สวย นี่อาหารและยา นี่ เพื่อนจะทะลุบ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ป้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวก็เข้าใจนะว่าเขาลอกไงแบบกำลังลนอยู่นะเต็มที่นะรู้เปล่า เต็มที่เลยสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ เรามาปิดคลิปกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ยังติดตามและยังรับชมช่องนี้อยู่นะครับถึงจะหายไปนานมากก็เถอะนะคือผมไปทำคลิปในเพจ Facebook นะครับตามจริงไม่ได้หายไปไหนเลยนะลงคลิปในเพจ Facebook นะครับเกือบทุกวันเลยแต่ตอนนี้นะครับก็กลับมาลงคลิปใน YouTube ด้วยแล้วนะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะยังติดตามและรับชมกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสำหรับ SCP สามศูนย์แปด เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ